ดวงชะตาของชาวราศีมังกรในเดือนกรกฎาคมนี้จะเป็นอย่างไร มาดูกันได้จากคลิปนี้ครับสำหรับชาวราศีมังกรในเดือนกรกฎาคมนี้นะครับได้เจอกับดาวพุธที่เพ่งเล็งดวงชะตาที่มาจากภพสุภะ เพราะฉะนั้นความหมายของภพสุภะที่เพ่งเล็งดวงชะตาตรงนี้จะเป็นจุดที่จะนำพานะครับหรือว่าส่งเสริมให้ชาวราศีมังกรนั้นได้ประสบความสำเร็จเกิดขึ้นคิดจะทำอะไรในช่วงเวลานี้มีโอกาสที่ดีในการที่คุณจะได้รับโอกาสต่างๆที่ดีเกิดขึ้นเปรียบเสมือนกับดาวพุธคือเรื่องราวของการที่คุณจะทำให้คุณนั้นจะเป็นลักษณะของการที่จะมีความน่าเชื่อถือที่ดีกันเกิดขึ้นเลยทีเดียวฉะนั้นการที่ดาวพุธเพ่งเล็งดวงชะตามันก็จะส่งเสริมทำให้ตัวของคุณนั้นมีความน่าเชื่อถือได้มากๆนั่นเองครับยิ่งจังหวะหลังจากที่ดาวพระอาทิตย์นะครับโคจรเข้ามาหลังจากในวันที่17นะครับในเดือนกรกฎาคมเป็นต้นไปยิ่งจะเป็นจุดส่งเสริมให้แก่ชาวราศีมังกรเป็นอย่างยิ่งเพราะเปรียบเสมือนกับดาวพระอาทิตย์เพ่งเล็งดวงมันเหมือนกับแรงขับเคลื่อนกำลังใจกำลังไฟที่พุ่งโชนทำให้ชาวราศีมังกรนั้นมีการที่จะขยับขับเคลื่อนสู่ความสำเร็จได้เลยทีเดียวก็ว่าได้นั่นเอง ต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับการงานของคุณกันบ้างนะครับสำหรับดาวประจำตัวด้านการงานของคุณนั้นคือดาวศุกร์การที่ดาวศุกร์ของคุณนั้นนะครับโคจรเข้าไปสู่ในเส้นทางของความเป็นเกษตราธิบดีถือได้ว่าเรื่องราวดีๆจะปรากฏขึ้นแล้วสำหรับตัวคุณเรียกได้ว่าดาวศุกร์ได้ตำแหน่งเกษตรนั่นหมายความว่าการงานของคุณจะมีจุดของความสำเร็จที่ปรากฏขึ้นมาอย่างเด่นชัดการที่คุณคาดหวังเกี่ยวกับธุรกิจการงานจะมีความมั่นคงขึ้นหรือถ้าเกิดคุณหวังอะไรตั้งเป้าเกี่ยวกับอะไรการงานก็แล้วแต่คุณก็จะสำเร็จได้ตามเป้าหมายได้ด้วยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นในเดือนกรกฎาคมนี้ด้านการงานของคุณมีจุดของการที่คุณจะสามารถสำเร็จได้ตามเป้าหมายความคืบหน้าต่างๆนะครับจะปรากฏขึ้นมาหรือใครคาดหวังขอความช่วยเหลือก็แล้วแต่ช่วงเวลานี้คุณจะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนอย่างเต็มที่กันเลยทีเดียวก็ว่าได้ส่งผลทำให้การงานของคุณในเดือนนี้มีความราบรื่นเป็นอย่างดีนั่นเองโดยเฉพาะการงานของใครนะครับที่คาดหวังเกี่ยวกับการงานที่ต้องการเริ่มต้นใหม่การงานที่ข้างการเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงแล้วก็จะมีโอกาสที่ประสบความสำเร็จขึ้นมาได้เลยทีเดียวเพราะดาวศุกร์ของคุณนั้นโคจรเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนปุตตะปุตตะคือเกณฑ์การได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆใครคาดหวังเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงการงานเกิดขึ้นคุณก็จะประสบความสำเร็จได้เต็มที่กันเลยทีเดียวนั่นเอง ต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องการเงินของคุณกันบ้างนะครับสำหรับการเงินของคุณนั้นนะครับก็เรียกได้ว่าในเรื่องราวของการหาทรัพย์ก็ถือว่าอยู่ในจุดที่ดีกันเลยทีเดียวคุณมีเกณฑ์การได้เงินก้อนใหญ่เงินก้อนโตกับเขาได้เปรียบเสมือนกับการที่เรียกว่าช่วงเวลานี้ดาวเสาร์อยู่ในสหชะสังคมนะครับค่อนข้างที่จะมีส่วนร่วมกับคุณนะครับเรียกได้ว่าถ้าเกิดคุณคาดหวังธุรกิจที่เป็นประเภทเกี่ยวกับต้องการใช้คนเข้ามาสู่ธุรกิจเพื่อที่จะขับเคลื่อนแล้วก็คุณก็จะสำเร็จในเรื่องราวของการสร้างเงินสร้างทองจำนวนเยอะจำนวนมากได้กับเขาเลยทีเดียวแต่เพียงแค่ว่าเงินที่เข้ามาเยอะจำนวนมากก็แล้วแต่สุดท้ายก็จะมีเหตุอันตรธานหายไปได้อยู่นะครับเพราะเปรียบเสมือนกับการที่เรียกว่าราหูโคจรเข้าไปสู่ในเรือนกดุมภะหรือเรือนการเงินของคุณแบบนี้มันก็จะมีเหตุปัจจัยในการที่เรียกว่าต่อให้คุณหาเงินได้เยอะขนาดไหนก็ตามคุณก็จะมีจุดของการที่เรียกว่ามีรายจ่ายเข้ามาเยอะเท่านั้นได้ด้วยเช่นเดียวกัน มันก็มีเกณฑ์การที่ถูกราหูค้นทรัพย์นั่นเองครับก็ต้องระมัดระวังนิดนึงเกี่ยวกับการที่ต้องใช้เงินเก่งใช้เงินมากหรือคุณต้องควบคุมในเรื่องราวของภาวะจิตใจอย่าให้ซื้อของในสิ่งที่ไม่จำเป็นสักเท่าไหร่เพราะไม่เช่นนั้นมันก็จะทำให้เงินของคุณมีจุดของการล่อยหลอตามดวงชะตาแหละครับว่าราหูอยู่ในจุดค้นทรัพย์ต่อให้มีเงินเท่าไหร่มันก็จะมีเหตุมีรั่วมีรอยไหลเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันนั่นเองต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับความรักของคุณกันบ้างนะครับสำหรับความรักของคุณนะครับก็ถือว่าดีเลยทีเดียวสำหรับชาวราศีมังกรในเดือนนี้เรียกได้ว่านะครับอิทธิพลของดาวศุกร์โคจรไปอยู่ในเรือนภพปุตตะปุตตะคือเกณฑ์การได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆฉะนั้นใครนะครับที่คาดหวังเกี่ยวกับคนที่โสดอยู่แล้วมีต้องการคู่ใหม่โอกาสใหม่เกี่ยวกับความรักเข้ามาคุณจะได้รับสิ่งนั้นเกิดขึ้นเรียกได้ว่าการเปลี่ยนแปลงในเส้นทางใหม่ๆมันปรากฏเด่นชัดมากให้แก่ชาวราศีมังกรเกิดขึ้นในเดือนนี้นั่นเองเพราะฉะนั้นคนโสดครับหวังได้เลยลุ้นได้เลยว่าคุณจะได้เจอกับคนที่เข้ามาในชีวิตของคุณเกิดขึ้นในเดือนนี้แต่ในเรื่องราวสิ่งดีๆสำหรับคนโสดนะครับถือว่าอยู่ในให้โอกาสของคุณถึงวันที่27เท่านั้นเพราะว่าพอหลัง27กรกฎาคมเป็นต้นไปเรื่องราวของความรักของคุณคือดาวศุกร์จะโคจรเข้าหลุดจากเรือนปุตตะและเข้ากันอยู่ในเรือนอริถ้าเกิดว่าการแข่งขันก็เริ่มเข้ามาคุณจะต้องพบเจอกับอุปสรรคต่างๆที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับการได้เริ่มต้นใหม่นั่นเอง ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วนะครับก็ถือว่าไม่ได้เป็นประเด็นปัญหาของคุณนะครับเพราะถือว่าคู่ครองของคุณนั้นค่อนข้างที่จะมีความเข้าอกเข้าใจกันเป็นอย่างดีมีเกณฑ์การที่จะได้ท่องเที่ยวกับคู่อย่างมีความสุขกันเกิดขึ้นและก็เป็นคำเตือนแหละครับย้อนกลับไปว่าเพราะคุณเองมีเกณฑ์การท่องเที่ยวแล้วก็ใช้เงินมือเติบมือเก่งกันเลยแบบนี้มันก็เลยกลายเป็นเหมือนกับว่าคุณเองเก็บเงินไม่ค่อยอยู่เกิดขึ้นนั่นเองครับฉะนั้นนะครับเรื่องความรักของคุณไม่น่าห่วงหรอกมันก็มีเกณฑ์การที่เรียกว่าความรักจะประสานความเข้าใจกันได้ดีลงตัวมีการสร้างความสุขที่ดีกันเกิดขึ้นแต่นั่นแหละครับสิ่งที่ต้องห่วงก็คือเรื่องการเงินที่ใช้เกินเก่งเกิดขึ้นนั่นเองและนี่แหละครับก็คือดวงชะตาของชาวราศีมังกรนะครับก็ต้องบอกว่าในเดือนนี้ของชาวราศีมังกรนั้นนับได้ว่าเป็นเดือนที่ค่อนข้างดีกันเลยทีเดียวที่จะช่วยให้ชาวราศีมังกรนั้นประสบความสำเร็จได้ดีในหลายๆเรื่องราวไม่ว่าจะเป็นการงานของคุณครับที่คุณเองมีโอกาสในการที่จะเจริญเติบโตขึ้นในสายอาชีพของคุณมีเกณฑ์การเริ่มต้นใหม่มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงงานใหม่กับเขาได้อยู่เช่นเดียวกัน การเงินของคุณนะครับอาจจะไม่ค่อยดีนักเรียกได้ว่ามันเป็นลักษณะของการเงินที่รั่วไหลใช้จ่ายเงินเก่งแต่อย่างน้อยๆมันก็มีเงินเติมเข้ามาหาคุณได้อยู่เสมอเช่นเดียวกันส่วนความรักนะครับก็ถือว่าอยู่ในจุดที่ดีมากๆสำหรับคนที่โสดอยู่มีลุ้นได้เลยกับเขาทีเดียวนะครับฉะนั้นคนที่โสดอยู่ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆในการที่คุณจะสละโสดเกิดขึ้นได้แล้วในเดือนนี้นั่นเองส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วก็ถือว่าประคับประคองคู่กันไปได้ดีเลยทีเดียวมีเกณฑ์การที่จะมีความสุขกับคู่ครองคุณได้ดีเลยทีเดียวนั่นเองแล้วมาพบกันใหม่ในเดือนหน้านะครับ